อะไรไม่เป็นไร
เริ่มละ
มา
ไม่มีที่ชาร์จแล้ว
เล่นเล่นตรงนี้แหละเออมึงก็เล่นตรงนี้แหละกูมันได้ยินอยู่ละ
แต่มันแบตมึงไม่ใช่แบตกู
ขี้เกียจมันให้ได้ยินเสียงดังเกินไป
แต่มึงรุ่นเดียวกับกู
ขอออฟ33 ใช่ไหม
ไม่ได้มึงรุ่นเดียวนะ
32ดิ
มาลุม
สภาวะ
นัวใช่ไหม
เดียวกันแค่คนละสี
ฮะ
นัว
ลอง
ถูก ลุมมีสองตัว
3 ตัว
ไอเลนชอบลายตัวหนอน
สองตัวสองตัว
3 ต่อ 2อะ
ทีนี้ก็มัน
ซองใช่ไหมซอง
ลายแปลกๆมันก็ไม่เคยเย็นแหละว่าที่ได้เห็น
เปลี่ยนในนี่ก่อน
เป็นเลื่อนเหรอ
เรียบ
ให้มันเป็นยิง
ใครอยากลงให้รู้มั้ย
ซุมยิง
ไม่
ใจโลเหมือนเดิม
อย่ามาดิเบนมึงอย่ามาขี้โม้ ตรงกลางอ่ะตรงกลางนะ
ตรงกลาง
เฮียอะไร
แหลกนิดหน่อย เปี้ยง
เฮ้ยมันอยู่บนมันอยู่บน เฮีย
อุ้ย เยี่ย
หัวแตกหัวแตกโอ้
เป็นไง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 
ย
ยิงไงยิงไม่โดนไอ้เหี้ย ไอ้ภูไม่เกือบตาย
เย้ ไอ้นี่แมปอะไรนะ
เฮ้ยมาแล้ววะ
ฮะ
หืม
แมปอะไร
หมาโว้
แมปอะไรไม่รู้
เฮ้ยเกมมันก็ หมา มันก็เหมือนฟุตบอล
3-2
คุยแผ่นไหนเร็วจังวะ มันเล่นมา
มาโยนไป ไอเลนแม่งยิงคมแล้วเนี่ยเอาจริง
ผมเหี้ยอะไรกูตายห่าแล้วเนี่ย
เอ้ยคมจริงคมจริง
เมาอยู่เหี้ย
เออกูเข้าใจเหมือนที่มึงเคยบอกกู
หลังไอ้เหี้ยดีม เอ้า
เรียบร้อยเย้ เกมเท่าไหร่กี่แต้มอ่ะ3 4 6เออเกม6
แล้วตาเดียวก็ดีใจแล้ว
เกม 6เกม 6
พอกูยังเก็บ อยู่แค่สองตัวอยู่เลย
ทำไมกล้ามข้างขวากูใหญ่กว่าข้างซ้ายวะ
เก็บ 2
เล่นมาระเบิดไปเลยนะเว้ย ไม่เอา เอาเหี้ย
เอ้ยตัวเดียวดิไม่ใช่สองตัว
เกม6
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ยเบนตายแล้วไม่เล่นเจอซองว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ซองไม่ได้แต่ซองวะ
เอ้า
เอ้าก็อยากจะเล่นแต่ซองอะ
เออ อะไรอะไร
ซองมันแรงอุ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ไม่กูเช็คไอ้นี่ไปแล้ว
เหี้ยยิงก็ไม่โดนสักทีอ่ะ มาแล้วมายิงมา
ระวังระวัง สวย
ไปเล่นระวังหลังนะเว้ยไอ้ภูข้างหลัง
อุ้ยไม่โดน เรียบร้อยเย้
ไอ้เหี้ยยิงก็ไม่โดนเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ตุ่มตึ้มตุ่มตุ่มตุ่ม
นะพวกกูดีใจเหี้ยภูมึงอะ
ตุ่มตุ่มตุ่ม
อะไรกูไม่ได้ทำอะไรเลย เออ อะไรของมึง
ก็เล่นแบบไปตายดีกว่า
เล่นแบบไปตายด้วย
เรื่องมึงไอ้ดีม
หน่วยกล้าตายเดี๋ยวกูไปตายนะเว้ยเรียน
<laughs> หน่วยกล้าตาย
โชคดี
เรียบร้อยวางแล้วเรียบร้อย
มารอ จะ
กูว่ามันไม่ได้อยู่แถวๆนี้หรอก
มันอยู่มันเกิดแถวนี้แหละ แต่คือเราจะเจอตัวมันไหมหรือเปล่า ไม่งั้นมันก็แอบอ่ะไม่งั้นอยู่บนบ้าน
ไม่มีหรอกไปลุย
ไว้พวกลุยแล้วกูลุยเลยเงี้ย
มึงนะ
ตายไอ้เหี้ย เรียบร้อยตาย
แตกไปแล้ว
เหลืออีกตัวเดียว
เกม
ดีมตายไอ้ดีมตาย ฆ่ามัน
เฮ้ย กูว่าไอ้เหี้ยเบนตัด
เรียบร้อยตุ่มตึ้มตุ่มตึ้มตุ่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 ม
กูว่าจะมองไอ้เหี้ยเบน คอยแอบดูกูอะ เออยังไม่แอบดูเลย
ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่า6-0นะ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
6-0เลยเหรอ
เมื่อแต่ลิงก็เก่งเลย
ไอเลมันก็เก่งนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่ฟอร์มมันกำลังเรียกฟอร์มมันมาอยู่
ตอนแรกจะเก็บ
อย่าเพิ่งไปแบบพูดอย่างนี้กับมันเดี๋ยวคอยดูฟอร์มขึ้นมา
อุ้ยเหี้ยแม่งปาระเบิดอัด
ดูว่าทุกคนไป
ฟอร์มหายไปแล้ว
ลุย ว่าอยู่ในนี้แหละทุกคน
เชื่อดีมา
หายดิเหี้ยหมาควายโหล
ยาฮู
ไม่มี
หายใจเข้าหายใจออกยังเป็นแอลกอฮอล์อยู่เลยเนี่ย
ยาฮู
โอ้โห
เอ้า
เรียบร้
ไอ้
ถึงได้ไงวะ
อย
เหี้ย
อีกแต้มอีกแต้มอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเหี้ย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเว้ยแค่จะสองสามตัวอยู่เลย
กำ
ยัง
ยายโอ้โห ไอ้เหี้ยจะแบบรีบตัดสินเลย
มันควรจะรู้แต่เริ่มเลยยาย
เฮียอะไรดิม คนจะรู้อะไรดิม
เหี้ยตัวเลยสัส
นอนลง
อะไรไม่ทันได้ยิงเลย
ถึงเวลาของกูแล้วล่ะ
มา
ดีมตายแล้ววิ่งไปมอบเลย มอบเลยไม่ไหวแล้ว หลัง
เฮ้ยยัง ไอ้ดีมันเอ้ย
เฮ้ย
คายดิม สวย
ฉีดยา
ฉีดเอื้อเรียบร้อยเอื้อ
นี่ไง
เป็นไง
เนี่ย
ตุ่ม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 เย้
โอ้ ย MVP ได้ไงวะเฮีย MVP ได้ไงวะ
ใจดิ
เดี๋ยว
โอเคต่อ
เหี้ยเลือดกูจะหมดอีกแล้วมึงกด
ไป let's go
รอบที่สองเว้ยรอบที่สอง
3-2 เกม6 ว่ะ
รอบแรกชนะไปแล้ว
ไม่ไหว
รอบสองมา
ระดับไอ้เบนซ์แล้วอะ
ระดับ
ไอ้ดีมดักไอ้ภูมิอ้อมให้ไอ้แน็กวิ่งใส่ตรงกลางแล้วตาย
น้อง ระ ดับกายแล้ว ไม่มีพลาด
มึงจะไปรู้ได้ไง อ้อมมาไอ้ดีมดักอยู่จุดเดียว
มึงจะ
เรียบร้อยครับ
ไอ้แน็กวิ่งอยู่กลาง
3 2 1
มึงจะรู้ได้ไง
เฮีย
วิ่งไปโดนระเบิดเย็บผมเกือบ
มึงอาจจะชนะก็ได้ใครไปรู้
ไป
จริง
โก เรียบร้อยฟางไป1 เม็ด เผื่อใคร
มีเบนซ์อยู่กลัวอะไรวะเดี๋ยวไอเบนซ์
ใช่ไอเบนซ์แม่งแม่สุดละ
จริง
ฝีมือมันก็ย่อมมีการตกกันนะแหละ
เบนซ์ไม่ต้องมา
กูอ่ะเหี้ยกูอ่ะ
บอกเลยว่ากูว่าอยู่ข้างในแน่นอน
หน่อยเดียวเอง กูก็หน่อยเดียว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่อยู่นี่
อุ้ย
อยู่ไหนดิม
หลังวะหลัง
ตรงกูตรงกูตรงกูบนบ้านที่มันมีไม่ได้ ไอ้กูโดนระเบิดมันช่วยกูหน่อย
กูกำลังมาไอ้โง่
กูตาย
กูเห็นละ
เห็นละ
ระเบิดมันเข้าไปตรงจุดไอ้จุดข้างๆเราจุด
เออนั่นแหละ
A จุด B อะไรไม่รู้อะ
สวย
สวย
เร็ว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 เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยมีดไอ้สัตว์เอ้ย ลงไม่งเลย
แหม ทำมาเป็นอิวไปดู
คุยน่าใช้ปืนไว้สัตว์
ไปดูโอ้ย อย่าโอ้โหเกมยังไม่จบ
ไอ้พวกมันเรียกอะไรวะตรงนั้นอะที่มันมีแบบ
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนักสมทหาร
ฮะ
ที่มึงไปเมื่อกี้ใช่ไหมฝั่งขวาแล้ว
สิไอ้น้อง
เมื่อกี้มันจุด B มันก็บอกว่าจุด B
ไอ้ตรงที่แบบป้อมอะไรสักอย่าง
เออ เกมยังไม่จบ
เฮ้ยหลบดิโอ้โหไอ้ค้วายเอ้ย
โอ ไอ้เหี้ย what the hell what the hell what the hell
มันปลามาถอยกลับไปแล้วหัว
เดี๋ยวจุก
ไอ้ดีมระวังดีม
ว่าไอ้ดีมันตายแน่เลย
ก็ใช่อ่ะมีสิทธิ์อ่ะ
พูดอะไรเงี้ย
น่ะเห็นไหม
ไม่มันก็มีสิทธิ์เลย
คอยดูเฮ้ย
ถ้ามันตายเราก็เห็นละ
แลกกันแลกกัน
ไอ้เหี้ยมันไปไหนของมันวะ
เออ
มันระเบิดกูแล้วเพื่อน
โอ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นโดนแต่ว่าไม่ตาย
ไม่โดน
เหี้ยมันขึ้นไปบ้านแน่ ฉีดยา
เอื้อ
ไอ้หลังเข้าเหรอใครยิงหลังกูอ่ะ
ใครยิงวะ
อุ้ยกูโดนยิงมัน เอามึงลุมกูกันนะเมื่อกี้อุ้ย
เอาเยี่ยเหลือคนเดียวแล้วนั่นนะยิงแป้ง
สวย
หัวแตก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูนึกว่าไอ้ภูมิไม่ใช่มึงนะ
หัวแตก
มึงพามึง
ไอ้เหี้ยนึกว่ามันคือมึง
เอ้ย มึงซ้ายมึงขวา
ตาย
โอ้
อี
เหี้ยอะไรมึงเหลือสองคนทำไมมึงสองคน
ไอ้
ไอ้เหี้ย กูนึกว่ามันเป็นมึงวะ
ไอ้สเต็ปปาดซ้ายปาดขวา
คุย มันยิงกูไอ้เหี้ยดีมไอ้สัตว์
สเต็ปปาดซ้ายปาดขวา
ไอ้เหี้ยดีมแม่งยิงกูไอ้เหี้ย
ตุ่ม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 อย่าขวางอย่าขวาง
กูจะรั่วเลยไอ้เหี้ยอยู่เดิน แม่งยิงกูไอ้เหี้ยดีมอะ
ตายไปหนึ่ง
ตายแล้วเว้ย
ต้องตายว่ะ
อุ้ยเฮียกูยิงโดนอ่ะ
ฆ่าไอเลนคนแรกเลย
อะไรอะไรอะไร
เรียบร้อยไอเลนตาย
เล่นตายไปแล้ว ไปหลังเข้า
เฮ้ยเฮ้ย แป้ง
ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเจ็บ
ฉีดยา
เอื้อก
ประมาณนี้
ตานี้แหละปาดซ้ายปาดขวา ระวังหมุนเร็วเร็วเร็ว
ว้ามันตายไปแล้วมันโดนยิงตาย
บึ้ม ตึมตึมตึม
ถึงโดนยิงตายกูไม่ตายกูก็จะฟัน
เย้
โดนอัดตัวเองเฉยเลยเฮีย แม่งไอ้เบสลอกกูตลอดเลยเฮีย
3 2 1
กูไม่ได้คิว
ด้วยเว้ย
มี3ให้เลย
ปั๊บหนึ่งที
ไป let's go อยู่ข้างในแน่หรือว่า
ใช่มันอยู่ในบ้านมันจะเล็งรอ
เออ
กูโดนระเบิดเอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดน
ไอเลนกำลังโดนล่อแน่นอน
อยู่ไหนดีมอยู่ไหนดีม
บ้านมันกูไม่เจอคนกูจะระเบิดไอ้เหี้ย ระเบิดตรงกูนะเว้ยมึงอยากขึ้นมา
อุ้ย
ไม่ทันละ
เกือบตายทันเลย
โดนโอ้เกือบตายเฮ้ย
กูไม่ตาย
เฮ้ย
กูมีการระเบิด ตรงไหนแน็ก
มึงเห็นเหมือนกูไหม
อุ้ยกูตายเหี้ยใครวะไอเลน
ไอเลนวะไอเลนวะเอื้อ
ลองสองแล้วเว้ย สวย
สวยเร็วเร็ว
เฮ้ยโอ้โห
เร็วโอ
คุย้
ย
ระวังภูมิระวังหลังภูมิระวังหลัง
ระวังเร็ว
เฮ้ยกูเห็นละกูเห็น ละ
What the hell
เห็นใช่ไหมภูมิเห็นแล้วใช่ไหม
เออกูเห็นละ
is what the
ไอ้กายชอบเชียร์ทีมคนร้ายแล้วเพื่อน
ทำไมทำไมทำไม
มึงทำไม
<laughs>
มึงทำไม
คนตายไม่มีสิทธิ์พูด
เก่งคอมเมนต์เหรอมึงอ่ะมือไม่ได้จับไอ้เหี้ยปากแผลบแผลบแผลบเลย ไอ้เหี้ย
แล้วทำไมตายก่อนคนอื่นทำไม
ปากแผลบเลยทำไม มึงจะเป็นลูกน้องอีเฟิร์นอีกตัวแล้วไงฮะ
เฮ้ย ใครอ่ะ
ลูกน้องอีเฟิร์นอะไรครับ
เอออย่าคิดหน้าเปลี่ยนสีหน้าเปลี่ยนสี
น้องกูต้องกูต้องกู
ต้มเรียบร้อย
มันยิงเม็ดเดียวกูตาย
กูไม่ได้คิวเลยแม่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาย อีกกี่เกมวะ
ตาเดียวแล้วก็
3
เฮ้ย
พอใจแล้ว
ไปกด
โอเค
หายกูหาปืนไม่เจออย่างนี้เนี่ย
มันกดทิ้งปืนได้ไหมวะ
มาดีมาดี
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเลนตาย
โห ตายคู่เลยเฮ้ย
โอ้
โดนไอ้ดีมเก็บไอ้เหี้ย
นี่ชอบใช้คำนี้
เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วกูไม่ต้อง
นอกจอเป็นไงแล้วนอกจอเป็นไงแล้ว
ทำไม่ต้องทำอะไรแล้วกูอะไม่ต้องทำอะไรแล้วกูอะ
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป
เดี๋ยวสลักว่า
ไอ้เบนซ์โดนหมัดซ้ายไอ้เลนโดนหมัดขวาเลยเว้ย
เขาดูนะไอเลนตายเขาดู
ยังไม่โดนยังไม่โดน
ไอเลนกูว่าไอเลนนะกูว่ามันแม่นนะเว้ย
แม่นดิ
จะตายแล้วไอ้ดีมอะ
เฮ้ยอยู่ไหนบอกด้วยเด้อ
ไอดี มันชอบไปคนเดียวอ่ะ
ไปแน่วะ
ไม่รู้อะ ไม่เออ
ตายเหี้ยมึง
ระวังระวังระวัง
อ้าวเรียบร้อยโดนเฮียเลนยิง
ระวังระวัง
กูเลน
เดี๋ยวไอเลนจะตายเป็นรายต่อไปเขาดู
เฮียกดผิดกดผิด
แน็กกำลังเล็งเฮ้ย
ไอ้เฮียมันไปในห้องมันวะ
โอ้ย
เสียวเสียวเสียว
เฮ้ย
เดี๋ยวแป้ง
เรียบร้อยแม่งตาย
อุ้ย
สวย
เออฉีดน้ำยาแห่งความกล้าเข้าไป
น้ำยากระตุ้น
<laughs> น้ำยา
อันนั้นอยู่ไหน
เรียบร้อย
เฮ้ยอันนั้นอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูไม่ได้ฆ่าใครเลย
ไม่มีใคร
อีกตาเดียว
ตาท้ายแล้วเว้ยตาท้ายแล้วเว้ย
5-1 เว้ย
ฆ่าใครไม่ได้เลยฆ่าสองตัวเอง
ไอ้เหี้ยรูปแม่งเหมือนเบบี้อูดเลยเหี้ย
ไอ้เบนซ์เอาให้แล้วตอนแบบ
เบบี้อูดที่
แบบ65
เบบี้อูดไอ้เหี้ยมันเป็นอุลตร้าแมนน่ะ
คืออะไรวะเบบี้อูดอ่ะ ตอนนี้เบนมันกำลังอ่อนให้เราอยู่
รู้ด้วยไอ้อุลตร้าแมนตัวพระเอก
เฮ้ยเขาเรียกว่าเบบี้อูดหรือว่าอุลตร้าแมนเอ้ยไรสาอูดวะ
ฮะ
เบบี้อูด
ลายซาอูดเนี่ยอะไรวะ
ไรสาอูด
จังหวะนี้
บอกตายเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครเอ่ย
ตายไปหนึ่งตัว
กูอยู่กับมึงเนี่ย
เหลือไอ้เบนซ์ ปรับปาดซ้ายปาดขวา
โดนระเบิดกู
อ้าว โดนระเบิดเลย
ตรงในบ้านไม้อะ
บ้านใหญ่นะ
เออ
มา ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ไปไป
สวยปิดคลิปเปล่า
ไป
ไม่ให้ดูนี่ก่อนไอ้ช็อตไฮไลท์
เออช็อตไฮไลท์
ไม่แต่งเหมือนกันหมด
ไปก่อนครับบ๊ายบาย